กำหนดอยู่เช่นนั้นแหละ เดี๋ยวก็จะพบใจของเรา พบใจของเรา ใจที่ไม่ใช่ความคิดนึกปรุงแต่ง เรากำหนด ฐานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ แล้วก็จะเจอ เจอใจพุทธะของเรา ใจดั้งเดิมของเรา ซึ่งจะเป็นที่พึ่งของตน ที่แท้จริง ไม่ใช่ความคิด เราจะเจอ เมื่อเจอใจ ก็จะรู้จัก อยู่ในการกำหนดของเรานั้นแล้วจะเจอ ต้องอาศัยข้อปฏิบัติ อาศัยศรัทธาความเพียรสติสมาธิปัญญาของเราเนี่ย เมื่อเจอใจก็คือเจอสมาธิสมาธิเนี่ย ความสงบเนี่ย มันจะเข้าถึงใจเรา ทำสติให้มันต่อเนื่องจนมันสงบนั่นแหละ เวลามันสงบ มันก็สงบที่ใจนั่นแหละ ความ รู้สึกนึกคิดทั้งหลายมันระงับ ดับลงไป ใจมันสงบ ความสงบมันก็ตั้งอยู่ที่ใจนั่นแหละ ใจมันสงบ จึงว่าการเจริญสติ จนมันเกิดสมาธิเกิดความสงบนั่นนะ มันจะสงบเข้าถึงใจ การภาวนา การฝึกสมาธิ อันนี้ยังไม่พูดถึงปัญญา ฝึกสมาธิเนี่ย มันจะเข้าถึงใจโดยตรง เข้าถึงจิตของเราโดยตรง เราจะปฏิเสธสมาธิไม่ได้ เรากำหนดด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ มันจะเข้าถึงใจของเรานั่นแหละ มันจะสงบเข้าถึงใจเรา มันไม่ได้สงบเข้าถึงความคิดหรอก แต่มันจะละละ แต่มันจะพยายามละวางความคิด กำหนดฐานที่หนึ่ง ที่สองที่สามที่สี่ แล้วเดี๋ยวมันจะสงบเข้าถึงใจผู้รู้ของเรา ใจพุทธะ ใจผู้รู้ มีอยู่อันเดียวเท่านั้น ไม่มีมากหรอกไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องสงสัยมันมีอยู่อันเดียว เพียงแต่ว่า มันสงบนาน หรือสงบไม่ได้นาน ต่อไปเราก็จะมีความสงบนาน ชำนาญในการทำความสงบ เมื่อสงบ ชำนาญในการทำความสงบ อยู่เช่นนั้นแหละ เรียกว่าชำนาญ ในการเข้าถึงใจของเรา ระลึกให้มัน ระลึกให้มันชัดเจน ให้มันต่อเนื่องอยู่เช่นนั้น และจะบรรลุถึงความสงบ สงบมันก็มีจิต มันก็มีจิตมีใจที่สงบนั่นแหละ และจะรู้จัก จิตใจที่สงบ พอจะรู้ว่าอ๋อจิตสงบใจมันสงบ ก็ใจตนนั่นแหละ ความคิดมันหายไป แต่ใจสงบ จึงว่าความสงบ มันเข้าถึงใจ เพราะใจเป็นคนเจริญสติ รู้ชัด ฐานที่หนึ่ง ที่สองที่สามที่สี่ ใจเป็นผู้เจริญสติ นานๆไปนานๆไป ใจมันก็สงบ ปราศจากความคิดและปรุงแต่ง มีอยู่ใจเดียวเท่านั้นแหละ มีแต่ใจเดียวจิตเดียว ใจเดียวจิตเดียวของเรา ไม่ได้มีมากเลย รู้จักนั่งระงับกายสังขารให้ได้ กายสังขารทั้งหมดเลย นั่งระงับให้มันนิ่งๆให้ได้ เราจะทำหน้าที่ เราจะเป็นนักพจน์ เราจะเป็นนักพจน์ ชั่วระยะเวลาหนึ่ง พอนักพจน์คำว่านักพจน์คือผู้บำเพ็ญตบะธรรม แล้วตอนนี้เราก็กำลังบำเพ็ญตบะธรรมอยู่ เราก็เป็นนักพจน์ได้เหมือนกัน นักพจน์เราเป็นนักพจน์กันได้ เพราะถ้านักพจน์ ถ้าเขาไม่นั่งสมาธิ เขาไม่เพียรเพ่งอยู่ภายใน เขาจะเป็นนักพจน์ได้ยังไง เขาก็มีแต่ชื่อ มีแต่ชื่อเรียกว่านักพจน์นักบวชเท่านั้นแหละ แต่ถ้าเรา เป็นฆราวาสญาติโยม เรานั่งสมาธิ เรากำหนดจิตของเรา ไม่ลดละ ไม่ละความพยายาม เราก็เป็นนักพจน์นักบวช เราบวชใจ เป็นนักบวชเป็นนักพจน์ในตัว เป็นนักบวชในตัวแล้ว กำลังหัดบวชใจ บวชใจให้เป็นพระ เป็นพระในใจ ไม่ว่าจะเป็นบุรุษ หรือสตรี ก็เป็นบุรุษ บุรุษเอกสตรีเอก เป็นเอกบุรุษ เอกบุคคล เป็นบุคคลผู้เลิศ ตามสาย ทางแห่งธรรม ที่ท่านสอนไว้ นั้นเราก็เป็นนักพจน์ ในใจของเราได้นักบวชในใจของเรา เราได้ตื่นเช้ามานั่งสมาธิ ได้มาเพียรเพ่งของเรา ช่างเป็นลาภอันประเสริฐขนาดไหน เรากำลังเป็นนักพจน์นักบวช กำลังบวชใจของเราอยู่ เอาไปนิพพานเราไปคนเดียว เราต้องหัด เพียรเพ่งอยู่ภายในของเราอยู่เช่นนั้น เพราะถ้านักพจน์นักบวชจริงๆ หรือสีชีภัยนักบวช ทั้งหลายก็ตาม ถ้าเขาไม่นั่งแบบเรา เขาไม่เพียรเพ่งแบบเรา เขาก็มีแต่นักบวชแต่ชื่อ นักพจน์แต่ชื่อนั่นเอง เป็นนักพจน์ นักบวชแต่รูปแบบภายนอก แต่ถ้าเขาตั้งใจนั่งขัดบัลลังก์ ตั้งใจเพียรเพ่งอยู่ภายในเช่นนี้ เขาก็เป็นนักพจน์ นักบวช ที่แท้จริง ที่ใจของเขา เขาไม่ได้เป็นแต่ รูปแบบ เขาไม่ได้เป็นแต่รูปแบบ ที่โลกเขาให้นามว่าเป็นนักพจน์นักบวช เขาไม่ได้เป็นนักพจน์ นักบวช แต่รูปแบบแล้ว เขาเป็นนักพจน์นักบวชที่ใจของเขาด้วย แต่เราเป็นนักพจน์นักบวชในใจของเรา แล้วเราได้อาศัยรูปแบบนั่งขัดบัลลังก์สมาธิอยู่ เราต้องเคารพรูปแบบ ต้องรู้จักเคารพ รูปแบบ ในการนั่งขัดบัลลังก์สมาธินี้ด้วย แล้วจิตของเราก็เพียรเพ่งอยู่ภายใน นั่นแหละ เดินตามรอย นักพจน์นักบวช คนคนเก่าแก่ คนยุคเก่าแก่ที่ท่านทำกัน จนได้ดวงตาเห็นธรรม จนได้บรรลุธรรม ในบัลลังก์นั่งสมาธิ เพียรเพ่งจิต นักพจน์นักบวชในการก่อน เขาได้บรรลุธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมกันก็เยอะ ในบัลลังก์นั่งสมาธิ ในการเพียรเพ่งจิตของเขานั้น มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ท่านนั่งขัดบัลลังก์สมาธิ สติของท่านเป็นไปในกายเวทนาจิตธรรม เป็นไปในอาการสามสิบสอง สติของท่านเป็นไปในลมหายใจเข้าออก แล้วท่านได้วิชา แต่พระพุทธเจ้า ท่านเป็นประเภทขิปปาภิญญาคือ นั่งคืนเดียวตรัสรู้ธรรมเป็นพระอรหันต์ เป็นพระอรหันต์เลย ทำลายอาสวะกิเลสเลยในวันคืนสุดท้าย เป็นพระอรหันต์รวดเร็วไปเลย แต่พระพุทธเจ้านั้น ท่านก็เป็นคนวางธรรมวางวินัยไว้ ของท่านเอง ท่านแสดงเรื่อง มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง ของท่านเองถึงท่านจะบรรลุธรรมรวดเร็วเป็นพระอรหันต์เลย แต่ท่านก็เป็นคนวางศาสนา เป็นคนสอนเรื่องมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งเป็นคนสอนโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผล สกิทาคามรรคสกิทาคาผล อนาคามรรคอนาคาผลอรหันตมรรคอรหันตผล ท่านเป็นคนสอนไว้เอง หลักการของศาสนา เวลาท่านสอนสาวกสาวิกาทั้งหลาย สาวิกาคือผู้หญิง สาวก เป็นผู้ชาย สาวก ทั้งที่เป็นพระก็มีเป็นโยมก็มี สาวิกา ทั้งที่เป็นนักบวชหญิงก็มี ทั้งที่ไม่เป็นนักบวชหญิงก็มี ที่เป็นพระอริยบุคคล ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปพระสกิทา พระอนาคามีพระอรหันต์มี แต่ตัวพระพุทธเจ้านั้นท่านบรรลุธรรมรวดเดียวเป็นพระอรหันต์ แต่ท่านก็สอน สาวกสาวิกาของท่านนั้น ให้เจริญสติเป็นไปในกายเวทนาจิตธรรม ให้เป็นไปใน อาการสามสิบสอง สอนให้เจริญสติ เป็นไปในลมหายใจเข้าออก เป็นไปใน ร่างกระดูก ในอาการสามสอง สาวกของท่านนั้น บรรลุธรรม เป็นขั้นๆ เป็นขั้นๆก็มี รวดเดียว ผ่านสองขั้น ฟังธรรมคืนเดียว ก็ ภูมิจิตมันเลื่อน ขึ้นสู่ภูมิธรรม สกิทาคามีเพราะเกิดการพิจารณาตาม ฟังธรรม สองครั้ง ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เลยก็มี แต่บางคนฟังธรรมแล้ว ก็ไป ไปอยู่ในที่ส่วนตัว ไปภาวนา ให้จิตสงบ แล้วก็เจริญสติ เป็นไปในกายเวทนาจิตธรรม จนภูมิจิตเลื่อนขึ้นสู่ โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลเป็นลำดับเป็นขั้นขั้นขั้นไป ก็มี แตกต่างกันไป บางคนฟังธรรม ก็บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน ฟังธรรมจากท่านเทศน์ ก็บรรลุธรรมเป็นพระสกิทาคามี บางคนฟังธรรมก็ ก็มีเหมือนกัน ก็มีแบบพระพุทธเจ้าเหมือนกัน ฟังธรรมรวดเดียวเป็นพระอรหันต์ไปเลย ก็เพราะบุญญาธิการท่านสะสมมาเยอะ ศรัทธาแรงกล้าในการปฏิบัติ ความเพียรพยายามแรงกล้าในการปฏิบัติ สติ ระลึก มีความระลึก อย่างอุกิจ มีสมาธิ มีปัญญา มีการพิจารณากายเวทนาจิตธรรมในภพชาติก่อนๆมาแล้ว จึงมาฟังธรรมแล้ว ได้บรรลุธรรมเร็ว เราก็พยายามของเรา เป็นปัจจุบันนั่นแหละ ปัจจุบันปัจจุบันเท่านั้น อดีต มันละ เหมือนว่าอดีตไม่มี อนาคตไม่มี มีแต่เรา คือใจผู้รู้ กับกายที่นั่งสมาธิเท่านั้น ไม่เกี่ยวกับคนอื่น มีแต่เรา คือกายนั่งสมาธิ และ ใจของเรา ที่กำหนดเท่านั้น มีแต่เรา คือใจที่กำลังกำหนดภาวนา กับกายเท่านั้นแหละ เหมือนว่าไม่มีใคร แต่ความคิดมันก็พยายามที่ที่จะหลอกเรา หลอกเรา จูงจมูกเรา ให้เราไปในทิศต่างๆตามความคิดฝันทั้งหลาย ความคิดฝันทั้งหลาย มันก็จะคิดฝัน ถึงสิ่งต่างๆในโลก มันก็จะจูงจมูกจิตใจผู้รู้ ให้ประเกาะเกี่ยว ผูกพันยึดมั่น ในสรรพสิ่งทั้งหลาย ที่ความคิดมันมันคิดถึง เดี๋ยวความคิดมันจูงจมูกใจ เพราะฉะนั้นใจผู้รู้ของเรา ต้องมีแต่ตน ที่กำหนดอยู่ภายใน กับกายนั่งสมาธิ ต้องมีแต่ตน กำหนดอยู่ในกาย เท่านั้น กับกายนั่งสมาธิ เท่านั้น ไม่มีสิ่งอื่น ให้จิตใจดวงผู้รู้ ของเรา รู้อยู่กับกายนั่ง ในลมหายใจเข้าออกเท่านั้น มีแต่ใจดวงผู้รู้ของเรา รู้อยู่ภายใน รู้อยู่ที่กาย รู้อยู่ภายในนั้นเท่านั้น คงมีใจผู้รู้ ที่กำหนด อยู่ที่กายไม่ลดละ กับกายนั่งสมาธิเท่านั้น อย่างอื่นไม่ใช่ทั้งหมด ต้องปฏิเสธ ประคับประคองใจ ให้อยู่กับกายนั่ง ให้อยู่ในลมหายใจเข้าออก ให้อยู่ภายในเท่านั้น อยู่เช่นนั้นแหละ พลังต่างๆมันก็จะปรากฏ พลังสติปัญญามันก็จะดี มีแต่เรา คือผู้รู้ มีแต่เรา คือผู้รู้ กับกายนั่งสมาธิเท่านั้น ความคิดฝันทั้งหลาย ไม่ใช่ทั้งหมด ละวางไปเรื่อยๆ กำหนดใจผู้รู้ อยู่ในฐานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นั่นแหละ คงมีเรา คือใจผู้รู้ กับกายนั่งสมาธิเท่านั้น สลายความคิดฝันออกไปให้หมด เพราะฉะนั้นเมื่อ ดำรงความรู้ ดำรงใจผู้รู้ของเรา ให้อยู่ในฐานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นั้นแล้ว คงมีเราคือใจผู้รู้ กับกายนั่งสมาธิฉะนั้น นั่นแหละทางสายเก่าละ ทางสายเก่า เดินตามทางสายเก่า ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ พุทธะทั้งหลายท่านเดินไป จนได้รับความเป็นอิสระ อิสระจากความเห็นผิดใจพุทธานั้น เป็นอิสระจากความเห็นผิดจากตัณหาอุปทาน จากความหลงได้ มันทางสายเก่าเท่านั้น ดีประเสริฐที่สุด ตั้งใจ ตลอดกาลเวลา ตั้งใจอยู่เช่นนั้น มันไม่มีอะไร ที่จะดี ที่จะดีไปกว่าความเพียรพยายาม ความเพียรพยายามเท่านั้นแหละ เดินรอยเก่า ทางสายเก่า ตั้งใจ ให้มันต่อเนื่องกันไป การเกิดมาจึงจะไม่เสียชาติเกิด เกิดแล้วได้มาฝึกจิตใจของตน ได้มาพบพระพุทธศาสนา ได้มาฝึกปฏิบัติธรรม ก่อนตาย มันเป็นความดี ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนไว้ อย่าให้มีการเกร็งร่างกาย รู้จักนั่งให้สบาย อย่าไปเกร็งมัน กำหนดรู้ผ่อนคลาย รู้จักกำหนดรู้ผ่อนคลายนั่งให้สบาย เมื่อสงบก็หัดน้อมนึก ดูกายในกายเลยกระดูก ลำดับน้อมนึกก็ นึกได้ นึกไปทำความรู้สึกไล่ไปเรื่อยๆมันก็จะเห็น ถึงจะไม่ใช้วิธีคำกระดูก วิธีคำกระดูกก็ ก็จะเป็นตัวช่วยส่วนหนึ่ง แต่ว่าเวลาเราคำได้ ต่อไปเราก็ต้องมานึก ต้องยินดีทั้งสองสภาวะ เวลาเราไม่คำกระดูกของเรา เราไม่คำกระดูก เราก็ต้องน้อมนึกดูมัน จิตสงบแล้วน้อมนึกไปมันก็จะเห็นอยู่ ฝึกบ่อยๆเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง แต่ใจมันจะค่อยๆเชื่อขึ้นมา ก็ใช้ได้ สัมผัสได้ว่าเออร่างกายนี้มันต้องแก่ เจ็บตาย ถึงจะเห็นเป็นภาพไม่ชัดก็ตาม รู้สึกว่ากระดูกมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ ก็ใช้ได้ทั้งนั้นนะทำ เดี๋ยวมันจะค่อยๆซึมซับ มันยังไม่ชำนาญพอใจซึมซับถึงที่สุดเป็นไปไม่ได้ เวลานั่งสมาธิตามลำพัง อย่างเวลาคำ คำกระดูกสัก คำพอที่จะ ให้มันจำได้คำสัก สามสี่นาที สักสองสามนาทีก็ได้ จับจับ จับกระดูก ตรงส่วนแข็งบ่อยๆจับมันอยู่เสมอเพราะว่า เวลาเราไม่ดังสมาธิเราก็ เราบริหารกายเราเรามันก็ต้องสัมผัสมันก็ต้องจับอยู่แล้วล่ะ เราก็จำนั่นเอง เวลามันไปจับกระดูกขากระดูกเท้ากระดูกศีรษะก็รีบจำ รีบจำกระดูกส่วนนั้นๆทันที เวลาไปคำกระดูกศีรษะกระดูกมืออย่างเงี้ยเป็นต้น เราก็หัดจำความความแข็งของกระดูกไว้ สติมันก็ไปสัมผัสจริงเลย แล้วมันก็เกิดจำเลย ว่าลักษณะกระดูก มันมีลักษณะแข็ง กระดูกนิ้วรูปร่างลักษณะของกระดูก รูปร่างลักษณะกระดูกขากรรไกรกระดูกศีรษะ เป็นอย่างไรกระดูกมือ ที่เราคำรู้จักจดจำความแข็ง ลักษณะของกระดูก คำสักสามสี่นาทีห้านาทีก็ใช้ได้ ถ้ามีโอกาสมีเวลา คำสักสองสามสี่ห้านาทีประมาณเนี้ยเราก็ลองหลับตานึกดู เดี๋ยวมันจะค่อยๆคุ้น อ่าท่านนึกไม่เห็นก็ ไปกำหนดจิตให้มันนิ่งอยู่กับลมซะก่อนจึงค่อยลองมานึกดูกระดูกใหม่ เดี๋ยวมันจะค่อยๆเห็น ก็ถ้าต่อไปถ้ามันเซียนแล้วก็คือ ถ้าไม่ใช้การคำก็นึกออกนึกเห็น อันนั้นยอดเยี่ยมมาก ถ้า ถ้าไม่ใช้การคำ ถ้ามันไม่เห็นก็ใช้การคำ สองสามนาทีแป๊บเดียว มันไปนึกมันก็เห็น ถ้าชำนาญแล้วต่อไปก็คำหรือไม่คำก็นึกเห็นหมดอะ คำกระดูกคำหรือไม่คำมันก็นึกเห็นหมด แต่ชั่วโมงคำมันก็มีอยู่ชั่วโมงคำกระดูกเพราะวันทั้งวัน เราจะต้องมีการบริหารกายบางครั้งเราจะต้องเราจะต้องได้สัมผัสสัมพันธ์ สัมผัสสัมพันธ์กับกระดูก เพราะเราจะต้อง มีการจับต้องกายเราอยู่แล้วล่ะ เราก็จะสามารถคำกระดูกได้ ช่วงเวลาขณะลืมตานั่นนะ วันทั้งวันแหละ เมื่อมีโอกาสเราคำไว้ให้มันคุ้นๆนะมัน มันดีมากแต่พอเวลาเราไปนั่งหลับตา ทำความสงบอยู่กับลมหายใจแล้วเราก็ไม่ต้องไปสนใจกับการคำ ไปทำความสงบเป็นหลัก เมื่อสงบแล้วเราก็น้อมนึก ดูกระดูกที่เราคำ เราเคยคำกระดูกส่วนไหนเราก็ไปน้อมนึกดูกระดูกส่วนนั้นบ่อยๆ ใช้ความทรงจำที่เราจำได้ว่าเออกระดูกมันมี มันมีรูปร่างลักษณะยังไง แล้วมันมีความแข็งใช่ไหม น้อมนึกบ่อยๆมันจะค่อยๆรู้เท่าทัน ค่อยๆซึมซับ แล้วมันจะค่อยๆรู้ขึ้นมา รู้ถึงความจริงของกระดูกของแก่นแท้ แก่นแท้ของกระดูกคือความแข็ง รูปร่างลักษณะของกระดูกมันจะกำหนดได้ ชั่วโมงคำกระดูกก็คือ มันมีอยู่แล้วล่ะชั่วโมงเวลาคำกระดูกก็ในอิริยาบถทั่วๆไปนั่นแหละ ตอนที่เราจับต้องร่างกายเราอะไรต่างๆจับต้องส่วนแข็งกระดูก นั่นแหละ คำให้มันถึงกระดูกแค่นั้นแหละทำความรู้สึกซึมซับเข้าไปที่ความแข็งของกระดูก เหมือนกับที่เราเคยคำมาแต่ก่อนนั่นแหละ เหมือนกับที่เราในอดีตอะ ตั้งแต่เรารู้เดียงสามาแล้วเนี่ยเราเคยคำเราเคยสัมผัสกับกระดูกของเราอยู่ แต่ว่าเราไม่รู้จักกำหนดเองเฉยๆอดีตมาแล้วนะตั้งแต่รู้เดียงสามาจนถึงปัจจุบันนั้น ซึ่งแท้ที่จริงแล้วเราก็จับศีรษะของเราอยู่เป็นประจำเราเคยคำศีรษะจับศีรษะของเราอยู่เป็นประจำแต่เราไม่เคยกำหนดสัมผัส ถึงกระดูกศีรษะเราไงเราไม่เคยตั้งใจเจริญสติ กำหนดรับรู้ความแข็ง รับรู้ความแข็งของเรา เราไม่เคยกำหนดรับรู้ถึง สภาวะความแข็งของกระดูก ศีรษะของเรา เราคำมาเป็นปกติอยู่แล้ว เออแล้วลองเราเราลองไปตั้งใจดูทุกครั้งที่เราคำศีรษะเรา ตั้งใจเจริญสติ รับรู้เลยจงใจรับรู้กระดูกศีรษะเราเลย แค่นั้นเอง จงใจรับรู้เข้าไปเลยเจริญสติสัมผัสถึงกระดูกจริง แล้วพอเวลา เราทำอย่างนั้นแหละ ตอนขณะลืมตา แต่พอเวลาเรานั่งหลับตาภาวนาปุ๊บเราไม่ต้องไปกังวล กับการคำกระดูกแล้ว มากำหนดลมหายใจให้สงบจิตสงบแล้วน้อม เราก็น้อมนึกจงใจน้อมนึกเข้าไปที่กระดูกที่เราเคยคำนั่นแหละ ที่เราเคยคำเคยจับต้อง ที่เราเคย จับต้อง และเราจงใจในการสัมผัสนั่น เรามาทำความสงบอยู่กับลมหายใจ แล้วก็น้อมนึกจงใจ เข้าไปสัมผัสเข้าไปดู ตรงกระดูกที่เราเคยสัมผัสนั้น มันจะค่อยๆรู้ความจริงขึ้นมา แล้วมันเห็นในจิตมันจะมหัศจรรย์มาก มันจะเห็น จากจิตที่สงบ มันน้อมนึกไปแต่มันจะค่อยๆรู้ค่อยๆเห็น แล้วมัน จิตนี่มันจะเห็นถ้ามันเห็นในจิต มันจะ มันจะเห็นแบบ แบบซึมซับ แบบติดใจของมันมันจะติดใจของมัน ถ้ามันมีอาการติดใจรู้สึกสลดใจนั่นแหละ มันค่อยๆเห็นแหละแต่มันต้องทำให้ชำนาญ นั่นเรียกว่ามันมันสัมผัสถึงความจริง และต้องให้มันสัมผัสถึงความจริง ด้วยสติด้วยสมาธิอยู่เป็นประจำมันถึงจะ มันถึงจะค่อยๆเห็นแจ้งเห็นจริง และจะทำลายความเห็นผิดได้เลยทำลายอุปทานในกายได้ ในในความเป็นพระอริยบุคคล ขั้นที่หนึ่งมันแค่ละความเห็นผิด ขั้นที่สองมันแค่ละความอุปทาน ความพอใจในพอใจความพอใจไม่พอใจเบาบางลงไปเท่านั้นแหละ กามกิเลสมันเบาบางลงไปเท่านั้นไม่ได้ถอนเถินเลยแล้ว รู้จักทำแล้วมันจะสบาย